มาที่หนุ่มเป๊กเปรมณัชนะคะที่แต่งงานมาได้สามปีแล้วเจ้าตัวก็บอกเลยนะคะว่าพร้อมมากๆที่จะมีทายาทปีหน้าเนี่ยลุ้นข่าวดีกันได้เลยค่ะรวมไปถึงบอกด้วยอีกนะคะว่าแอบลุ้นคู่ของอเล็กธีรเดชแล้วก็โบเมลดาอยู่เพราะว่าดูน่ารักเหมาะสมกันดีค่ะ ทำเอาเพื่อนพ้องรวมถึงแฟนๆต่างก็ลุ้นกับคู่สามีภรรยาสุดน่ารักนะคะอย่างเป๊กเปรมณัชแล้วก็นิวนภัสสรค่ะที่แต่งงานมาถึงสามปีแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูกสักทีล่าสุดได้เจอหนุ่มเป๊กเปรมณัชก็เผยด้วยความมั่นใจเลยนะคะว่าปีหน้าจะเร่งปั๊มทายาทแล้วเพราะว่าเป็นปีที่ดีตามที่หมอดูว่าไว้ค่ะพร้อมกันนี้ยังถือโอกาสยินดีกับเพื่อนร่วมแก๊งคนดีที่ไหนอย่างอเล็กธีรเดชนะคะที่ออกมายอมรับว่ากำลังคุยอยู่กับสาวโบเมลดาโดยเจ้าตัวก็ชื่นชมว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันจึงแอบเชียร์อยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ก็ดูแบบน่ารักนะเป็นคู่ที่น่ารักอย่างล่าสุดเห็นไหมที่เขาไปถ่ายรายการด้วยกันน่ะเออปั่นจักรยานกันที่บางกระเจ้าใช่ไหมออกรายการของเขาก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบ moment เขาน่ารักนะ จริง ๆเขาก็ไปถ่าย เอ็ม วี อะไรด้วยกันมาก่อนแล้ว เป็นกำลังใจให้สำหรับความรักของทุกคน เพราะว่ายังไงก็มาปรึกษาพี่ได้ความรักของพี่ก็ผ่านมา สิบสี่ ปีแล้ว